ครับมาดู เหรียญพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ผิวไฟยังแดงอยู่เลยนะครับ เป็นพระบ้านนะ เก่าเก็บนะครับ หลวงปู่ศุขนี่เวลาหล่อก็จะเทเป็นแผงนะครับ แล้วก็มาทำการตัดนะครับ มาทำการตัดเรื่อย ก็มี องค์เดี่ยวบ้างเงี้ย เป็นแผงสามแผงสี่ก็มีนะ ผมเห็นในคลิปบาง เอ้ยใน Google ก็ยังมีแผงหกนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเราดูความเก่าครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้ววิธีการหล่อแบบโบราณนะครับ ไม่ใช่ฉีดเหวี่ยงอะไรพวกนี้นะนะครับ เราดูความเป็นธรรมชาติของเนื้อโลหะด้วยนะครับ เอาดูทางตั้งนี้แล้วกันจะได้ดูได้เยอะนะครับ <laughs> สวยงามนะครับ